โอเค มาลุยกันดีกว่าทุกคนรอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ โอ้ย ขอบิดไปบิดมาแป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้กลับจากเที่ยวมาตั้งนานแล้วนะฮะ อย่าใช้คำว่าเที่ยวเลยไปพักเฉยๆนะ ไปพักมาประมาณ 15 วันนะ อันนี้แบน ulti แบน poison แบนสปิริตแล้วก็แบนเร็ก โอเค จริงๆเล่นเจ้ากอบลินจะเล่นง่ายมากเลยเนี่ย แต่ว่าผมอยากจะเล่นสายอื่นมั่งแล้วสิ ฮะ ผมจะเล่นเจ้า Juggernaut สาย healing นะ เดี๋ยวผมจะไปสาย healing นะฮะ healing โล่ healing เลือดอะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็น skill ที่ 3 ลดราคา อันนี้ซื้อซ้ำได้ อันนี้จะได้ตังค์ สูงสุด 40 โอเค อันนี้ได้เงินเลย 40 skill ที่ 3 เดี๋ยวเอาเจ้านี่แล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเน้นหนักตรง healing น่าจะเอาเจ้า Therapy Ray อะไรมาเป็น damage พวกนี้นะ อันนี้ก็เริ่มต้นก็เก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะ Juggernaut สาย healing ก็เดี๋ยวจะไปกับเลือดแล้วก็ heal ไอส่วน Talent Passive ของมันก็ ถือว่าเป็นของแถมไปก็แล้วกัน นะไอ้นี่ถือว่าเป็นของแถมไปก็แล้วกันนะฮะ เอาเป็นเลือดกับ heal หรือไม่ก็อาจจะเป็น healing กับโล่อ่ะเดี๋ยวดูกันก่อน ตอนนี้เพื่อนๆเล่นอะไรกันบ้างนะ เกมไว เกมไว เกมไวอ่ะดูไม่ทัน เจ้า Wolf Rider ถ้าเกิดผมแพ้เขาผมจะโดนขโมยเงินไป 30 บาท เขายังไม่แทงม้าว่ะทุกคน เขายังไม่แทงนะ เขาก็น่าจะประเมินของกันนิดนึงก่อนว่าเล่นอะไรดีพวกนี้นะ ติดคริหน่อย ไม่ติดไอ้บ้าเอ้ย อันนี้ถามว่าผมมีโอกาสแพ้ไหม ไม่มีว่ะ นอกจากว่า ulti ผมจะ miss ถ้าเกิดไม่ miss ผมน่าจะชนะ น่าจะนะ ไอ้มิง โอเค เยี่ยมเว้ย ลุ้นไม่อยากโดนขโมยตังค์30 ไอ้ลดเลือดหนึ่งอ่ะ ไม่มีปัญหาเว้ย แต่ว่าโดนขโมยตังค์นี่หงุดหงิดนะฮะ อันนี้เป็น damage เอา damage ติดไว้อันนึงก่อน ดีไหม มันดีแหละ เอามาติดไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเลือดกับฮิวฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเจ้า HP Frenzy ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เก็บเงินไว้อีกนิดนึง เพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือดอกเบี้ยสูงสุดที่ผมจะได้ก็คือ 40 บาทนั่นเองนะฮะ ก็ผมจะเก็บเงินไว้ที่ 400 โดยประมาณ อันนี้ผมจะมี damage ตอดเขาด้วย Chill Strike ทีละนิดนะฮะ ติดคริหลบได้ โอเค ผมน่าจะแพ้ว่ะทุกคน ulti ของเจ้า Juggernaut ถ้าเกิด miss ก็บอกตรงๆว่าแทบจะไม่มีประโยชน์นั่นเองนะฮะ อ่ะแพ้ยังไงก็แพ้ไม่มีฮิวนะ ตอนนี้เพื่อนๆจะเล่น Dodge เลือดแล้วก็โล่โอเค เอาเลือดมาครับแล้วก็เอาเลือดมาอีก อันนี้ผมจำเป็นมากๆเลือดที่เสียไปจะเป็นการเติม HP พวกนี้นะฮะแล้วก็เอาเลือดมาจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะเอา Crit Defense ตรงนี้รอบหน้านะฮะ ก็น่าจะเป็น Healing เลือด น่าจะเหนียวที่สุดละ อันนี้คุณแทงม้าศึกแทงกูมึงเละแน่ นะกูตั้งใจจะเล่นคนละสายกับที่ตัวละคร มันให้เล่นนะตัวละคร talent ของเจ้า Juggernaut มันจะเป็น Damage you see นะกูจะเล่นแทงครับผมเอาแล้ว ต้องขอโทษคุณพี่ Wolf Rider เอาคุณพี่ Wake Up ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันมึงเจ็บแน่ครับ Relic เอามาแทงม้าไอหมิงนะ <laughs> เนี่ยโอเคคุณยังโชคดีชนะรอบนี้ โอ้แทงม้าโอ้ม้าหลายตัวเลยแทงใครกันเนี่ยออนหมิงออนหมิงโอ้กูเท่จริงๆโอ้โหนี่ผมดังขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยทุกคน นี่ผมเป็นม้าศึกที่ควรค่าแก่การลงทุนจริงๆเหรอวะเนี่ยนะ รู้สึกเขินเล็กน้อยนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันใช่เหรอวะ แม่งมาแทงไอ้หมิง ผมอยากได้โล่เอา base shield มา1อันนะฮะเก็บไว้แล้วก็ Natural Healing ถามว่าดีไหมจริงๆมันดีมากดีมากก็เอาครับผมโอเค เขินอ่ะเขาแทงผมอ่ะ <laughs> พวกคุณผิดหวังแน่เยี่ยมผมจะเล่นสายแทงโอ้ยคุณเวกอัพคุณอยากได้ตังค์ไหม ถ้าอยากได้ตังค์ก็ยอมพ่ายแพ้ผมซะนะฮะไอ้บ้าเอ้ย ไอ้นี่เขินจริงๆนะเขามั่นใจตัวผมขนาดนั้นจริงๆเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้ย ก็ถ้าเกิดเล่นตามสายปกติ Juggernaut มันก็เหมือนจะเป็นต้นเกมจริงๆอะแหละ นะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวโจมตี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 นะฮะแต่ผมเล่นสายแท้งไง Juggernaut สายเลือดสาย heal อันนี้ผมจะได้ random ใน skill ที่สายที่ผมเลือกเลยนะฮะ อันนี้จริงๆมันดีนะแต่ว่าผมไม่ชอบอะ อยากที่เติมเลือดอ๋อเอาเจ้านี่ก็ได้ทุกคนครับเอา Magic Poker ก็แล้วกันนะมา แล้วก็เจ้านี่เดี๋ยวผมจะไปสาย Healing ยาวๆเลยนะฮะ Healing แล้วก็จะกดให้เงินเหลือประมาณไม่เกิน400ประมาณนั้นนะเอา Healing นะมา อันนี้ Dodge Heal อันนี้ Crit Heal เอา Natural Healing แล้วก็ไปหา Healing ไอ้นี่ตี Heal ไอ้นี่ Healing แล้วได้โล่เอา Healing แล้วได้โล่นะฮะ แล้วก็ เอา Healing รอครับผมเก็บเงินนะ Magical Poker อันนี้5ใบก็จะได้สายนั้นมาโอเคเดี๋ยวผมจะไปขึ้น Therapy Ray ให้ไวที่สุดเลยนะ อาเจนากายังไงครับผม อันนี้ผมไม่มี item ยื้อเลือดเนาะมันก็น่าจะเหนื่อยใจเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าเจ้า Juggernaut ตัวเนี้ยถ้า ulti มันไม่โดนมันก็จะทำ damage ไม่ค่อยได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ค่อยโดนด้วยสิงั้นออก cri มา ulti cri แม่งเอ้ย <laughs> เรียบร้อย ผมฮิวสู้นะฮิวไปประมาณ 480 นะฮะ ฮิวทั้งหมดมาจาก Natural Healing สัก 95% โอเค ไปหา Healing กัน Healing แล้วก็เอา Healing แล้วก็ Healing โอเค ได้เจ้า Healing Attack Healing มา โอเค พวกนี้วูนผมไม่เอานะฮะ สายคริไม่เอา เอา Healing ต่อ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวรอบหน้าเอาเลยดีกว่า เอามา เพราะว่ายังไงผมก็ได้จากเจ้า Golden Shamrock อยู่แล้วตอนเงินที่ได้สูงสุด 400 เพราะจะได้เพิ่ม 40 นั่นเองนะฮะ แล้วการที่ผมกด skill Healing และแปะ wound มาผมก็จะเพิ่มโอกาสชนะให้ผมอีกเล็กน้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะ Healing ทันหรือเปล่านะ แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะสู้ไม่ได้นะ ulti miss ไอเวนเอ้ยน่าจะพ่ายแพ้ทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวนี้น่าจะชื่อว่า Demon Shadow นะฮะ ยิ่งนานเขาก็ยิ่งค่า Dodge กับค่า cri เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ผมแพ้ครับผม Healing ไม่ทันนะ เขาตีมา 3,300 เลยว่า ผมฮิวสู้ประมาณ 1,700 โอเค เลือดเหลือ 20 พึ่งจะรอบที่ 7 โอเค ไปหา Healing กัน Healing มา Healing ครับ Healing Dodge ได้ Natural Healing มาอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวผมจะไปสาย Healing ต่อนะฮะ โอเค แล้วก็เก็บเงินครับผม เอาเลย เพราะว่าผมจะได้มี Therapy Ray ตรงนี้มาเป็น Damage ไอ้นี่ทั้งหมด 3 อัน ไอ้นี่ได้มาอันที่ 4 ก็ยังไม่ได้ Magical ฉะนั้นยังไม่เอา โอเค โอเค เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน เจ้า Omni Knight นะฮะ มา เจ้านี่น่าจะเป็นอันดับ1ของบอร์ดถ้าจำไม่ผิดอ๋อตอนนี้เหลืออันดับ 4 แล้วนะฮะ อันนี้ผมมี Therapy Ray มาเป็น Damage เพิ่มเติมนะฮะ ติดครีหน่อยไม่ติด โอเค ถ้า ulti ของเจ้า Juggernaut จะเป็น Physical Damage ซึ่งมีโอกาสติด cri นะทุกคนแต่มันก็มีโอกาส miss เช่นกันนะฮะ อันนี้ผมน่าจะชนะแล้วล่ะ ผมฮิวสู้นะ เรียบร้อย Therapy Ray ออกไปประมาณ 600 กว่าๆถือว่าเป็นอะไรที่สวยนะ เยี่ยม Freeze Healing แล้วก็ตรงนี้เป็น 4 อัน เดี๋ยวไปหาอีกอันนึงนะฮะ Wound Healing good แล้วก็ได้ Wound Healing มาเพิ่มอีก 1 ชิ้น เดี๋ยวไปสาย heal กันต่ออีกนิดนึง โอเค เอาจนกว่าจะได้ Therapy Ray มาเลยนะฮะ เพราะว่าผมจะได้ไปสายเลือดต่อ โอเค ต้องใจเย็นๆ เก็บดอกเบี้ยกันหน่อยแล้ว ไอ้หมิงใจเย็นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไอเทมชิ้นที่ 10 ผมน่าจะหาพวกไอเทมเติมเลือดพวกนี้นะ เพราะว่า Juggernaut ที่ผมตั้งใจจะเล่นคือตัวสายแท้งที่เป็น damage ก็ต้องมีการ skill ยืนยื้อเติมเลือดตัวเองพวกนี้นะ เจอเจ้า Wolf Rider ผมชนะ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมมี no action damage แบบเจ้า Therapy Ray นั่นเองนะ ชนะอยู่แล้ว และที่สำคัญรอบนี้มันไม่มี Ultimate เขาก็น่าจะทำ loop นรกไม่ได้พวกนี้นะ loop นรกของเจ้า Wolf Rider ก็คือเอาแผลจับรัวๆจนขยับไม่ได้นั่นเองนะทุกคน ใครที่เคยเล่น Wolf Rider ก็น่าจะติดใจ combo อย่างนี้ เพราะมันเก่งมากๆนะ ไปหา Healing กันก่อน แล้วก็ตรงนี้เอาได้ เอาได้ก็เอา โอเค good แล้วก็ตรงนี้เป็น 3 skill เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา Boon Healing ตรงนี้นะฮะ จะได้ up level ตรงนี้มาอันนึงด้วย แล้วก็เป็น up level แล้วก็เอาอันที่ Healing อันที่ 4 แล้วก็จะขึ้น 5 ยังไงก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะผมกะจะเอาขึ้น 4 ดาวอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะหยุดกรณีที่ผมเจอ Therapy Ray นะฮะ ไอ้ทุย ขอโทษ ตอนที่ผมเจอ Healing Array skill ทองของ skill Healing นะ โอเค เลือดผมแค่ 1,700 ก็ต้องยอมรับว่าน้อยนะทุกคน เพราะว่ารอบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆเลือดต่ำกว่า 3-4 พันน่าจะสู้เจ้า Bloody Berserker ตัวนี้ยากมากนะฮะ เนี่ยผมฮิวไม่ทันเห็นปะผมแพ้ครับผม เขาออก ulti ทีนึงผมก็แตกละ เรียบร้อย แล้วเจ้าตัวนี้ ulti เขาแรงด้วยนะ ยิ่งเลือดต่างกันเยอะ ยิ่ง damage แรงขึ้นนะฮะ แล้วยิ่งเลือดผมน้อย healing ของผมก็จะยิ่งน้อยตามประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ได้เงินเลย ได้เติมเลือดเลย 15 หน่วย จากเงิน250 บาท เอ้ย ได้เจ้านี่มากูด ทุกๆครั้งที่เลเวลของผมต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของ rank ตอนนั้น ผมจะมีโอกาสรีเลือด 3 หน่วยของดีจัดมา เนี่ยผมมีอยู่ 8 คนเห็นปะแล้วผมอยู่อันดับที่ 6 เนี่ยผมอยู่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของ 8 คนก็คือ 6 7 8 5 6 7 8 พวกนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะทุกคน ไปหา healing กันนะฮะ healing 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 เฮ้เฮ้มันไม่มาว่ะ มันไม่มาว่ะ เอา Heal Dodge Healing Crit แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็น Life Steal Damage โอเค ทุกๆการโจมตีที่ทำ damage ได้จะมีการฟื้นฟู 10 หน่วยโอกาสฟื้นฟู 30% ประมาณนี้นะ ของดีนะ อันนี้ Therapy Ray ก็จะจี้เข้าไปรัวๆ จี้แบบนี้ จี้ไป ค่า dodge ของเขา 37 ถือว่าน้อยมากๆเลยพ่อหนุ่มนะ น้อยหน่อย เรียบร้อย แล้วยิ่งผมฮิวทีเนี่ยผมฮิวทีเพื่อนๆเห็นปะเจ้า Therapy Ray ยิ่งออกบ่อยเนี่ย 78 781 damage เมื่อกี้เห็นป่ะว่ามันจี้รัวๆเลยจี้จี้จี้เห็นป่ะ เป็น Girl Generation ไปเลยนะ Medical Explosion อันนี้ของดีต้องติดไว้ถ้าเล่นสายนี้ ถ้าตั้งใจจะเล่นสายนี้ให้สุดต้องติดนะฮะ Therapy Ray จัดมาของดี ตอนนี้ 4 5 skill เอา Shield Healing โอเค Healing Crit Healing Crit เริ่มจะไม่อยากไปสาย heal แล้ว เดี๋ยวผมจะไปสาย heal อีกรอบ 5 skill เพื่อจะให้ได้ Healing Array นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือจะไปเติมเลือดละ เลือดผมน้อย 1,900 เองเห็นปะคุณ Wake Up คุณแทงม้ายังไงพ่อหนุ่มรอบนี้ ทันปะทันผมไหมนะ โอเค คุณได้ตังไปเพิ่มจัดไปดีใจด้วยนะฮะ ได้ตังมา 2 4 น่าจะเท่ากันหมด เพราะว่า 2 คนนี้ได้พร้อมกัน โอเค เจ้าอัศวิน Juggernaut สาย healing นะฮะ แล้วจะฮิวป่ะนะรอบนี้ ผมอยู่อันดับ 4 น่าจะไม่ฮิวเพิ่มนะฮะ เจ้าเอฟเฟกของตัวนี้ก็จะไม่เกิด เพราะว่าตอนนี้ผมเกิน rank ครึ่งหนึ่งไปแล้วนะฮะ healing จัดมานะฮะ healing อีกอันนึง healing จ๋าอยู่ไหนครับ อันไหนคุ้มกว่าเพื่อนๆว่า ไอ้นี่ฮิวแรงขึ้น ไอ้นี่ฮิวประมาณนึง แต่ไอ้นี่จะแปะ frost ไอ้นี่จริงๆดีกว่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา เพราะว่าผมเอาตอนนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บดอกเบี้ยมากกว่าเดิมอีก 10 บาทก็แล้วกันเนาะ โอเค เก็บดอกเบี้ยตอนนี้ เพราะว่ายังไงตอนนี้เพิ่งจะกำลังเข้าสู่กลางเกมเท่านั้นเองนะฮะ เจนากาเมื่อกี้เขาเล่นผมซะยับ รอบนี้ผมจะฮิวสู้นะฮะ แต่ว่าดูจาก damage ที่ผมทำเขาไม่ลดเลย ผมน่าจะพ่ายแพ้นะ อ่ะผมแพ้ครับผม เพราะว่ายิ่งผมโดน frost ผมก็จะยิ่งโดน wound ยิ่งโดน wound ผมก็จะยิ่งโดน damage หนักขึ้น โอเค ตามนั้นนะ damage เขาประมาณ 5,000 ผมฮิวสู้ไปประมาณ 3,000 โอเค โหเขาแปะ frost ผม 1,200 ไอ้ว่าเอ้ย โดนตีก็ฮิวสู้ขึ้นมาจัดไปเอา Fist Healing ไอ้นี่ยังขาดอีก 2 อัน โอเค refresh แล้วก็เดี๋ยวไปหา heal แล้วผมก็จะได้ Therapy Ray พอดี 1 อันนะฮะ heal จ๋า heal จ๋า อยู่ไหนพ่อหนุ่ม Healing Attack อย่างนั้นเหรอ โอเค ก็เดี๋ยวจะต้องไปกับ Healing Array นะฮะ อ่ะ ต้องกดอ่ะ แล้วก็ได้ Medical Explosion มา 1 อัน โอเค อ่ะ เท่านี้น่าจะพอแล้วล่ะ สำหรับ Healing Damage เดี๋ยวที่เหลือผมจะไปกับเลือดนะฮะ โอเค คุณมูดี้ คุณเจ้าอัศวิน ออมมี่ไนท์มา เดี๋ยวผมจะไปเติมเลือดแล้ว ผมจะไล่ตามพวก top board โดยการที่จะค่อยๆเติมเลือดเข้าไปแล้วนะฮะ เพราะว่าถามว่าตอนนี้ฮิวของผมพอแล้วไหม เหลือเฟือแล้วครับผม เพื่อนๆดูฮิวผมดิ เนี่ย 2-3 พัน Therapy Ray ค่อยๆต่อ damage แล้วก็ยิ่งผมฮิวแรง ผมจะยิ่งมีทุกๆ 2 วิครึ่งหนึ่งของฮิวของผมจะเป็น damage ประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าเจ้า Medical Explosion นี่แหละ มันจะเอา damage ไปโจมตี เนี่ยดูดิ 2,000 กว่าอยู่สิ ต่อไปไปสายเลือด โอเค เลือด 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 เอาเป็นเลือด Frost กับขโมยเลือด เอาเลือด Frost ละกันจะได้อัพเลเวลนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปสายเลือดกันเลยนะฮะ ไอ้นี่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโจมตีแรง ไอ้นี่แปลงเลือดไปเป็นโล่ เอาแปลงเลือดไปเป็นโล่ แล้วก็เลือดจ๋าอยู่ไหนครับHP Rampage จะได้อัพเลือดเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้เลือดผม 2,200 นะฮะ แล้วก็เก็บดอกเบี้ยนะฮะ แตกไปแล้วหนึ่งท่าน เจ้า Wolf Rider นะฮะ ทำไมคุณรีบไปเยี่ยงนี้ เพิ่งจะรอบที่ 14 เองพ่อหนุ่มนะฮะ Bloody Berserker ยังไงพ่อหนุ่มรอบนี้คุณจะตีต่อเลือดผมไปทีละนิด ผมว่าผมน่าจะสู้ได้ โอ้โห Healing Array มา Medical Explosion หน่อยดิ เออ ulti ไม่โดน ไอเวน โอ้ผมแพ้ทุกคน ไอ้เหี้ยมือ ulti ไม่โดน อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นคืนนะฮะ damage 6เลยว่ะ ต่อไปไปเติมเลือดนะฮะ เอา HP Agility แล้วก็เอา HP Boost ได้ HP Boost มาชอบผมชอบนะฮะ เอา HP Agility แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นเริ่มจะเล่นสายคริกันประมาณหนึ่งละ งั้นเอาเป็น Magic Defense คนนี้ Magic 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 เอา Magic Defense นะฮะ แล้วก็เอาเป็น HP Shield Up Level เพิ่มขึ้นมาด้วย 1 หน่วย โอเค Hidden Blade อุ้ยรอบนี้ทำไมรู้สึกว่า Damage เขารุนแรงเหลือเกินนะฮะ เขาหลบผมได้นิดเดียว แต่ผมจะฮิวสู้กับเขายังไง โดน rebound เหรอ โดนตีปกตินะฮะ โอเค เลือดผม 2,000 กว่า พอสู้ได้อยู่ทุกคนพอไหวอยู่เนี่ย อย่า miss dodge ulti dodge ไอ้เหี้ยเมยหงุดหงิด เนี่ยเขาอัดผมไปเกือบ 7,000 เกือบ ผมอยากได้ Defense Mastery มาก แต่ว่าต้องกัดฟันไม่เอานะฮะ โอ้โห อยากได้เจ้านี่ เอาไม่เป็นไร ผมจะต้องไปหา HP ต้องไปหาสาย HP โอเค HP Wound HP Wound กับขโมยเลือด เอาขโมยเลือดแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ารอบนี้เล่นสายเลือดกันเยอะ น่าจะคุ้มอยู่นะฮะ โอ้ยน่าหงุดหงิด เอ้ย เจ้า HP ไม่มา อีกแค่อันเดียวเองโถ่เอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ คุณ wake up ยังไงครับ เลือด 3,000 เดี๋ยวมากกว่าผมอีก นี่เขาเล่นสายโจมตีสาย cri แต่เขาเลือดมากกว่าผม เพื่อนๆดูดิ โอ้ย เรียบร้อย Healing Array ขึ้นไม่ทันนะ โดนจิ้มไป 6 หน่วย เดี๋ยวผมก็จะมีโอกาสฮิวเพิ่มขึ้นมา 3 หน่วย คุณได้ตังไปจะ 5,000 แล้วทุยจะ 500 แล้วนะฮะ โอเค ยังไม่ทันโจมตีเลย มา เลือดเหลือ 7 ฮิวมาหน่อยพ่อหนุ่ม ไม่ฮิวด้วยว่าผมอยู่ต้นตารางไง ไปหาเลือดกันครับ โอ้โห เอา HP Boost อันนี้ได้ HP Steal มา 1 อัน เดี๋ยวผมจะไปสาย HP ต่อนะฮะ Therapy Ray ก็อยากได้ เอาติดไว้อันหนึ่งมา โอ้ แล้วก็ไปสายโล่อย่างนั้นเหรอ โล่จริงๆผมก็ต้องการ เลือดก็อยากได้ เอาโล่มาก่อน โล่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  อันนี้โล่คริ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บเงินก่อนนะฮะ อาเจนากาเมื่อกี้ผมแพ้เข้าเละเลยนะรอบนี้ยังไงมาลุ้นกัน Therapy Healing Array มา ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าล่ะทันป่ะล่ะไอหมิงฮิวมา ฮิวมาสู้หน่อย เกือบแตก damage เขา 7,000 เกือบเละ เขาตีไวทุกคนตีไวมากเลย โอ้โหตอนนี้ ผมอยู่ท้ายตารางทำไมไม่ฮิวโอ้ยแย่แล้ว เมื่อกี้ผมเอาโล่ใช่ไหมฮะ เอาโล่ก็ต้องเอาเป็นโล่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาโล่กันแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ เอา shield disturb นะฮะแล้วก็ขอ shield อีกอันนึงแล้วก็จะได้ไปสายอื่นนะฮะ shield จ๋า เอา HP shield โอเคจะได้ Def Mastery มาโอเคกูดกูดของดีมากกูด แล้วก็เอา Def Mastery เพิ่มเติมเข้าไปเลยนะฮะ โอเค เอาเป็น Level Max ไปเลย เจอเจ้า Demon Shadow Damage 5 โอเครอบนี้ผมถึกกว่าเดิมเยอะละยังไงมาดูนะ โอ้เขาก็ใช้ได้เหมือนกัน Healing Array โอเคมา สู้มาไอหมิง สู้หน่อยอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิด เกือบ แม่งต้องฮิวสู้ไอ้บ้าเอ้ยสายโจมตีมานั่งเล่นฮิวสู้แบบนี้เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่แต่ก็ไหวนะฮะ อันนี้เล่นโล่ไม่เอาแล้วต่อไปผมจะไปสายเลือดนะฮะมาไปหาเลือดกันทุกคน Medical Explosion เอาวะ ไปหาเลือดกันอ่ะโอเคไปสายเลือดแล้วนะฮะ อันนี้เป็นสาย Freezing Freeze Damage นี่มีนิดเดียวอ่ะ โอเคเลือดเหลืออยู่10ตอนนี้ตังเหลืออยู่500เก็บตังครับผมเดี๋ยวจะไปสาย HP ยาวๆเลยนะฮะ นี่ต้องเก็บเลือดไว้สู้กับพวกเพื่อนๆพวกนี้ 3,600 นี่มึงสายโจมตีโอ้เลือด 6,200 โอ้ยตายแล้ว เจอคุณเวกอัพครับผมมา เมื่อกี้เขาจิ้มผมเป็นไก่เลยรอบนี้ผมน่าจะต้านทานเขาได้บ้าง Healing Array ขึ้นมาไม่ทันไม่ทัน ยังขาดอยู่นะฮะ เรียบร้อย เหลือผมเป็นคนสุดท้ายใน3คนนี้แล้วนะฮะ ถามว่าจะทันหรือเปล่าถ้ารอบนี้ผมแพ้ผมก็คือแพ้เลยเนาะ อันนี้เป็นสาย HP เดี๋ยวผมจะเติมเลือดเยอะๆเลย เอาเลือดมา เอาเลือดมาครับ เลือดครับ ผมจะไม่เก็บดอกเบี้ยแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเก็บแล้วนะฮะ เอาเลือดครับผม เอาเลือด Healing Agility HP นะฮะ เลือดจ๋า ไม่มา HP Agility ไม่เก็บ ไม่เก็บแล้ว เพราะมันกำลังจะแพ้แล้วเนี่ย ไม่มา โอเค เจอเจ้าบัตตี้ Berserker ซึ่งผมไม่เคยชนะเขาเลยนะ Healing Array ไม่ทันเรียบร้อยแตก ซึ่งผมคิดว่าเขาก็น่าจะชนะไอ้คุณพี่นักบวชโล้นเช่นกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสู้ได้ยังไงกันนะ เพราะว่าพวกคุณเหลือกัน2คนละมาลุ้นกันแล้วกันนะ อันนี้ก็เล่น Magical Poker เช่นกันนะฮะ อันนี้ skill ทองฟรี 1 อันยังไม่ได้สักอันเลย โอ้เอ็นดู คุณแทงม้าศึกผมไป 504 ก็ถือว่าคุณคุ้มค่าแล้วล่ะ คุณ wake up นะฮะ ส่วนเจ้านี่ ผมว่าเขาน่าจะชนะนะ เลือดเขาเยอะนะฮะ เลือด 4,000 ผมน่าจะขึ้นสายเลือดช้าไปนิดนึงนะฮะ ช้าไปนิดนึง โอเค มาดูกัน ถ้าเกิดคุณ Berserker ชนะก็คือจบเลยนะ แต่ผมว่าเขาชนะ <laughs> ผมว่าเขาชนะ เขามีอีกชีวิตหนึ่งด้วย เรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้นะ เจ้า Juggernaut สาย Healing HP นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับเล่นกันดูนะฮะ ผมตลกตรงที่ว่าเพื่อนๆก็แทงม้าผม แต่ว่าก็ไม่ผิดหวังใช่ไหมล่ะ นี่ได้ไป 500 กว่านะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจ้า Juggernaut สาย Healing HP นะฮะ สนุกดี แต่ว่าเล่นยากนะเนี่ย